ว้าวอยู่ดี creeper creeper มาบ้าน creeper มาบ้านเมื่อกี้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวและก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนแล้วก็กลับกันมากับ Minecraft Challenge กันนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับ Challenge ในวันนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่ามันไม่ได้ยากแล้วก็มันไม่ได้ง่ายนะคะทุกคนนั่นก็คือ ห้ามเจอ เอนเดอร์แมน นะคะ แต่ถ้าบุ๋มเจอเห็ดบุ๋มชนะนะคะทุกคนซึ่งเราเคยทำห้ามเจอเห็ดไปแล้วใช่ไหม แต่ว่ายังไม่เคยทำเจอเห็ดชนะนะคะทุกคนโอเคแล้วก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ กับโหมด hardcore เช่นเคยแล้วก็ตั้งชื่อ world ว่า ดีนะ <laughs> โอเคแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าปึ๊บมาแล้วค่ะทุกคนวันนี้ก็คือห้ามเจออะไรนะเมื่อกี้ <laughs> เพิ่งพูดไปเลยหมดแล้วห้ามเจอเอนเดอร์แมนแต่ถ้าบุ๋มเจอเห็ดบุ๋มจะชนะนะคะทุกคนซึ่ง ก็มีหลายคนขอเข้ามาบุ๋มก็ทำปนกันไปนะคะ ก็อุ๊ยโอ้บุ๋มลืมปิดอันนี้ <laughs> แป๊บหนึ่ง โอเคมาอู้ ทุกคน บุ๋มเจอเห็ดจริงๆด้วย เฮ้ย ต้นเห็ดตัวนี้ก็คือว่าแบบ คือต้นเห็ดอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นเห็ดนะคะทุกคน แล้วบุ๋มชนะ วันนี้บุ๋มชนะตั้งแต่ต้นคลิปเลยโอ้ my god หลังจากที่ไม่ชนะมาประมาณ3คลิปติดกันนะคะทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเรามาสร้างอะไรฉลองกันหน่อยดีกว่านะคะทุกคนอย่างเช่นบ้านเห็ดอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> รู้สึก happy มากเลยอ่ะนานๆทีชนะนะคะ แล้วเปิดคลิปมาปุ๊บชนะปั๊บเลยอ่ะเฮ้ยโชคดีอะไรขนาดนั้นนะทุกคนบางคนอาจจะบอกเฮ้ยพี่ยังไม่ได้วิ่งหาอะไรเลยนะทำไมพี่ชนะเร็วจังเลย พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ <laughs> นานๆทีพี่เจอหน่อย บางทีแบบคือแบบหาเจอยากมากนะคะทุกคนแต่ว่าคลิปนี้ มันได้อะทุกคน <laughs> รู้สึก happy โอเคสักครู่นะคะทุกคนบุ๋มจะสร้างบ้านเห็ดหรือบุ๋มจะสร้างบ้านบนเห็ดดีนะ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะคะ เรากว่าจะหาเห็ดเจอมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะงั้นเอาเป็นเห็ดต้นนี้แล้วกันนะ หน้าน้องก็น่าจะพอได้อยู่เดี๋ยวเราแปรรูปมาอย่างรวดเร็วนะคะทุกคนรีบสร้างกันดีกว่า <laughs> วันนี้ Swiftie Craftmer ชนะนะคะทุกคนอ๋องั้นข้างล่างรู้แล้วเราก็ต้องทำเป็นโครงมาใช่ไหมคะ มันจะเป็นจะอี้โอ้ยบุ๋มลืมทำอุปกรณ์ก็ว่าอยู่นะทำไมรีบจังเดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์หินกันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคนแล้วก็เอามาทำสิ่งนี้กันแถวนี้ไม่มีแบบว่า เป็นเหมืองให้ลงเลยแล้วนี่ไงเพิ่งพูดถึงอยู่ตรงนี้เลยมีหินใช่ไหมคะขอหน่อยนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้บุ๋มก็ได้มา19ชิ้นโอ้โหก็ถือว่าเยอะอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ออกไปให้ได้ก่อนโอเคเดี๋ยวนะบุ๋มหาโอ้ฝั่งนี้มีมุมดีๆแต่ว่า <laughs> ไม่ดีเท่าไหร่ตรงที่มันมีลาวาใช่ไหมเมื่อกี้ทำให้เกิดไฟป่า เดี๋ยวเรามาทำอุปกรณ์ก่อนนะคะทุกคนหินกันเลยแล้วกันนะคะทุกคนจะได้ไปตัดไม้นะคะ โดยบุ๋มเล็งไว้ก็คือจะเป็นไม้โอ๊กแล้วก็ไม้ขาวนั่นเองเนาะ ก็วันนี้อาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดบุ๋มนิดนึงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าบุ๋มรีบมาอัดคลิปนะคะ <laughs> กลัวไม่มีคลิปจะลงไงทั้งการบ้านก็ต้องทำคลิปก็ต้องลงอีก ก็นะคะถือว่า <laughs> ให้อภัยกันนิดนึงแล้วกันเนาะวันนี้ก็วันพฤหัสไม่ใช่วันพฤหัสสิวันนี้วันพุธบุ๋มอัดคลิปวันพุธแต่ว่าบุ๋มจะลงวันศุกร์ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน ต้องดองๆไว้นิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างจริงๆนะคะก็ต้องขออภัยกันด้วย เราได้ไม้มาเร็วนะคะ ตรงนั้นมันบดไส้ด้วยเนี่ยมันบดถูกต้อง แล้วก็ชึบ ชึบชึบ อ้าว ใช่ไหมเนี่ยงง <laughs> โอเค ถูกต้องไหม1 2ชึบชึบชึบ มันก็จะเลี้ยว ถามว่าเราทำมั่วใช่ไหมบอกเลยนะคะว่าใช่ ใครมันจะไม่ทำมั่วล่ะนี่ <laughs> ขนาดนี้แหละ นี่ใครนี่บุ๋มเลยนะบุ๋มก็ต้องทำมั่วสิคะ เฮ้ย ตรงนี้ที่จริงมันเข้ามาได้อีกเนาะแต่ว่าอันนี้มันติดกันนะคะทุกคนมันก็เลย ไม่เป็นไร ถือว่าได้อยู่อุ้ย อย่าทุบแรงนะเฮ้ยเห็ดเรามันถึงตรงนี้นี่นะโอ้ my god มันต้องแบบนี้แล้วก็วางต่อมา ชึบ เรียบร้อย ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่งบุ๋มรู้สึกว่าถ้าหากเราเอาอันนี้ออกไปได้มันจะดีมากๆเลยงั้นบุ๋มขออนุญาตตัดไม้ดำแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> คือมันขวางทางเรามากเลยนะคะทุกคนตรงนี้
A few moments later.
โอเค เรียบร้อยนะคะ ว้าวหน้าบ้านเรามันก็จะแปลกๆนิดนึงอะนะ <laughs> เดี๋ยวขอสีขาวมาแจมนิดนึง เอายังไงอย่างนี้หรอ เฮ้ย มั่วไปเปล่าเราอ่ะใช่มั่วจริงๆนะคะ <laughs> ประมาณนี้ ก็มันทำให้ข้างในดูแคบขึ้นไปอีกแต่ก็ไม่เป็นไร มันก็ยังดูดีอยู่เดี๋ยวบุ๋มทำอุปกรณ์เพิ่มดีกว่านะคะทุกคนบางทีบุ๋มอาจจะเผลอพูดไกลไมค์ไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนคือปกติมันก็จะเสียงดังใช่ไหมแต่บางทีบุ๋มก็อะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็ <laughs> เอาหน้าออกไว้ <laughs> เอาหน้าออกจากไมค์ โอเค วางให้เต็มเลยดีกว่ามันก็จะได้เป็นเหลี่ยมๆอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งบุ๋มจะทำสแลบนะคะทุกคนโดยใช้ไม้ขาว เพราะว่าเราจะเอาสแลบมาปูข้างบนเป็นพื้นนะคะทุกคน นี่เลย ชึบชึบเป็นห้องนอนอะไรก็ว่ากันไป แล้วเราก็จะขึ้นตรงนี้ปึ๊บเดี๋ยวบุ๋มทำอุปกรณ์มานะคะตั้งไป ชึบ ขึ้นมา โอ้โห แล้วก็จะมีความแบบว่า มีหน้าตรงหน้าต่างอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน โอเค ถูกต้องแล้วแหละ <laughs> มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ต่อไปก็คือ เดี๋ยวบุ๋มไป เดี๋ยวบุ๋มครับโต๊ะครับโต๊ะเตาเผา เอ้ย โต๊ะครับอะไรล่ะ เดี๋ยวเราเอาไปวางข้างในได้แหละ เดี๋ยวอพยพอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแล้วบุ๋มก็จะไปตัด ไม่ใช่ตัดสิ <laughs> ไปเอาสิ่งที่เรียกว่าดินทรายมาทำกระจกบ้านนิดนึง นี่เผาไป ปึ๊บ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้ ลงมาแบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้ค่อยเป็นแบบนี้ ชึบชึบและนี่ก็คือบ้านเห็ดฉบับมั่วๆนะคะ จากนั้นเราก็ทำเป็นสิ่งที่เรียกว่ารั้วนะคะทุกคน นี่ ชึบ ชึบ อุ้ยไม่มีดินเลยอ่ะ ขอดิน <laughs> เอาอย่างนี้เลยค่ะง่ายๆโอเค ข้างหน้ามันดูว่างๆนะทุกคนว่าไหมนี่มี22บล็อกเดี๋ยววางพื้นให้พอก่อน พอหรือเปล่า บุ๋มว่าไม่พอ หรือว่าพอ อ่ะพอเฉย <laughs> เมื่อกี้บอกว่าไม่พอ ตอนนี้พอเฉย ชึบชึบชึบอันนี้หินพอวางได้ใจอยู่นะ ภารกิจ โอ้ <laughs> ภารกิจต่อไปก็คือ อย่างนี้ เดี๋ยวเราเผาไม้มาทำเป็นถาดนะคะทุกคน แล้วเหมือนบุ๋มจะเห็นน้องแกะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาแกะมาทำเป็นเตียงนอนกันดีกว่า ชนะแบบใสๆเลยอะวันเนี้ย <laughs> หวัดดี หวัดดีน้องแกะ ขอบคุณค่ะ หวัดดี โอเค อีกตัวหนึ่งปึ๊บ thank you ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องแกะ เดี๋ยวเกิดใหม่นะ วันนี้เราเอาไปทำสีเตียง เป็นเตียงสีชมพูชมพูอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ว้าวสวัสดี creeper creeper มาบ้าน creeper มาบ้านเมื่อกี้โอ้โหอย่าระเบิดนะ อุ้ยบุ๋มทำยังไงอะบุ๋มทุบออกไปไม่ได้ด้วยอะว้าวบุ๋มบุ๋มโอ้โอ้อย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเกือบระเบิด เกือบไอ้เจ้า creeper บ้าใจหายใจคว่ำหมดเลยโอ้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 อย่าเด้อเด้อแม่นแนวเด้อบ่แม่นแนวเด้อ creeper เด้อสักครู่นะคะ เดี๋ยวใส่กระจกบ้านนิดนึง หวาดเสียวมากค่ะทุกคน คือแบบบุ๋มกลัวน้องจะมาบุ้มบ้านบุ๋มบุ๋มทำตั้งนานนะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเรา ให้ทอดมาแล้ว ปักไปจ้า ปักไปจ้า แล้วก็มาทำเตียงนอน พร้อมนอนแล้วค่ะ วาย <laughs> ต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห โอ้โห โอเค แล้วก็สีชมพูมาค่ะ ออกม่วงๆเนาะ นี่เป็นสีม่วงมากกว่า ปะขึ้นไปนอน เรานอนตรงมุมนี้ โอเค ในที่สุดก็ได้นอนนะคะทุกคน ไม่น่าเชื่อบุ๋มจะรอดคืนนี้มาได้นะคะ <laughs> อุ้ยมาเกิดนอกบ้านเลย หวังว่า creeper จะไปแล้ว หรือเปล่า ไม่อยู่สิ <laughs> โอเค บ้านเรายังเหลืออะไรในบุ๋มทำอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็เอาไปแปะตรงนี้นะคะ แล้วก็กระจกแผ่นที่เราทำมา ลืมแปะข้างบน ปึ๊บ อีกนิดนึง บุ๋มขอทำกล่องก่อนนะคะทุกคน แล้วก็วางกล่องไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาข้างบน บุ๋มวางไว้สัก ตรงนี้ ได้ไหม ไม่รู้ <laughs> ที่จริงฝั่งนี้มันก็จะว่างๆนะ เอาวางอย่างนี้ไว้ก็ได้ แล้วมีสแลบอะทำเป็นเหมือนซิงค์อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ทุกคนไม่ตกแต่งเยอะนะ เอาประมาณนี้แหละ <laughs> ถ้าตอนนี้มันเกะกะก็เราทุบออกได้ปะ มันจะไม่หายไปใช่ปะ ว่าแต่เราทำเป็นทางขึ้นนี่นะ โอ้ my god บุ๋มลืมอ่ะ ไม่น่าทุบเลย ไม่เป็นไร ได้อยู่ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับห้ามเจอเห็ดห้ามเจอเอนเดอร์แมนในวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปนะคะ เพราะว่าบุ๋มเจอเห็ดเร็วมากนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เย้